โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งเนาะกับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ อ่า เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ช่วงนี้ เอ้ย ช่วงนี้เนี่ยถูกละ ก็คือช่วง Random Set ผมลงช้าไปสองวันนะครับ คือตามจริงเนี่ยคลิปเนี้ยผมต้องลงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ ก็คือวันที่สิบห้านะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคาร แล้วผลสรุปเป็นไงครับ ลืมเงี้ย โอ้อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ลงช้าดีกว่าไม่ได้ลงนะครับ ก็ตามจริง Random Set ผมต้องลงวันจันทร์ถูกปะซึ่งวันจันทร์อย่างที่เราทราบนะครับ วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย วันจันทร์ที่สิบสี่อ่า จันทร์ที่สิบสี่ถูกละ จันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ ก็คือมีอัปเดตใหม่นะครับ ก็คืออัปเดตก็คือตัวคุกกี้ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็เลยต้องเลื่อนมาลงวันอังคาร สรุปไม่ได้ลงครับ มาลงวันพุธเพราะว่าลืมครับ เอาพูดพูดตามตรงเลยคือลืม <laughs> นะครับ ก็เลยเมื่อวานได้ลงช่วงสัมผัสประสบการณ์ปะ เดี๋ยวผมขอดูในช่องผมแป๊บหนึ่งนะ ผมต้องเปิดจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง เอ่อ น่าจะสัมผัสประสบการณ์นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้ารอเลยเนาะ ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ไปที่แลน โอ้ย กดผิดนะฮะ ไปที่เปลี่ยนแลนนะครับ แล้วก็ไปที่แลนเก้า อ่า สัมผัสประสบการณ์ อ่า ถูกละนะครับ เป็นโหมดสัมผัสประสบการณ์แกรนด์แชมเปี้ยนนั่นแหละนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ลงช้าไปสองวันนะครับ อ่า ลงช้าดีกว่าไม่ได้ลงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน part ที่แล้วนะครับ ที่วิ่งไปนะครับ ก็จะเป็นเซตนี้นะครับ เป็นคุกกี้รสพีชกับคุกกี้รสเค้กวันเกิดนะครับ อันนี้ก็ reset สุ่มใหม่ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ้าว รสพีชแล้วครับ <laughs> สองสัปดาห์เลย อ่ะ เป็นรสพีชกับ อ่า ตัวนี้ผัดสองผมลืมชื่อนะ เดี๋ยวขอดูก่อน อ่า คุกกี้บีรูทปะ อ่า ใช่นะครับ คุกกี้รสบีรูท ผมจำได้ว่าเหมือนจะมี skin นะ อ๋อ นี่ไง ผมมีอยู่สอง skin แต่ผมมี skin ค้าสีแดงอยู่อันนึง ก็ติดตั้งเลยครับ อ่า ส่วนเพชรนะครับ เพชรสัตว์เลี้ยงที่สุ่มได้เนี่ยจะเป็นเพียวครีมนะฮะ ซึ่งเป็นเพชรของ ของคุกกี้มอลนะครับ คุกกี้มอลนั่นเองนะครับ อ่ะ สำหรับสมบัติ สมบัติที่สุ่มได้นะครับ ก็จะมี อ่า มีกล้องนะครับ กล้องแชะอเนกประสงค์ อ่า ตาประทับนะครับ แล้วก็ อ่า คัพเค้กท็อปปิ้งเยลลี่นะครับ สำหรับสามชิ้นนี้เนาะที่สุ่มได้นะครับ อ่ะ พร้อมกันแล้วเนาะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ กับ Random Set สัปดาห์นี้นะครับ อ่ะ เริ่ม โอ้รถพีทนี่สุ่มได้สองสัปดาห์ติดเลยครับ เอ้ย สุ่มได้สอง part ติดเลย โหแต่ก็ยังดีนะที่ ผัดสองเนี่ยสุ่มได้คนละตัว อุ้ยเกือบโดดไม่ขึ้นถ้าโดดไม่ขึ้นเมื่อกี้ ชนไปแล้วนะเมื่อกี้ ดีตัวยังกระพริบอยู่ คือยังดีนะที่ผมนึกออกฮะไม่งั้นคือสัปดาห์นี้ไม่ได้ลงเลยฮะ <laughs> แรนดอมเซต เดี๋ยว part หน้าสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาอ่าลงวันจันทร์เหมือนเดิมนะฮะ โอเค bonus time สองร้อยหกสิบแปดล้านนะฮะผัดแรก ผมโคตรชอบ skin รถบีรูทมากเลย ตอนแสดงความสามารถเมื่อกี้ คือเนื่องจาก skin เนี้ยเหมือนมันเป็น skin แม่ครัวเนาะ เป็นพ่อครัวแม่ครัวประมาณนั้นทำอาหาร ก็เลยให้มันเข้ากับธีมเนาะ ความสามารถที่เห็นก็เลยโชว์เลยคือ แน่ไหม ยิงไข่ใส่กระทะนะฮะ รู้สึกจะเป็นไข่ดาวด้วย เป็นรูปไข่ดาว ก็คือเหมือน skin เนี้ย <laughs> ไม่ใช่แบบยิงธนูแล้ว เป็นทำอาหาร ทอดไข่ โอเค สี่ร้อยเก้า ล้านนะครับ สำหรับ Random Set สัปดาห์นี้แล้วก็ในเซตนี้นะครับ โอเค อ่ะ ก่อนจบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลงอะไรดี อ่ะ ตอนนี้รับรางวัลก่อนนะฮะ อ่า ตัว White Choco ผมเก็บได้ แปดสิบหก ชิ้นละ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะเก็บตัวแรกตัวของรางวัลสูงสุดก่อน ก็คือของรางวัลสูงสุดในร้านค้าเนี่ยจะเป็น กุญแจสุ่มคุกกี้นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็นเหรียญนะครับ ห้าหมื่น เหรียญ แต่อันนี้คือแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ผมจะแลก ถ้าผมแลกนะ ผมจะแลกตัวกุญแจสุ่มคุกกี้แล้วกัน แล้วก็เพชร หนึ่งพัน แล้วก็ผงเวทมนต์นะครับ ส่วนนอกนั้นที่แลกคุกกี้ได้เนี่ย ผมจะไม่แลกแล้วกันเนาะ เพราะว่า เป็นคุกกี้ที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าสมมติว่าผมแลก สามชิ้นข้างบนหมดเนี่ย ผมก็คงมาแลกตังค์ในเกมอะครับ แลกห้าหมื่น ห้าหมื่น นะฮะ ประมาณนั้น โอเค อ่า เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวผมจะลงคลิป คุกกี้ challenge ละกันนะครับ เป็นคุกกี้ challenge ของคุกกี้กลิ่นขี้ผึ้งนะครับ ในโหมดยากนะ เดี๋ยวติดตามชมพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ หวังว่าจะไม่ลืมนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวติดตามชมในวันพรุ่งนี้นะฮะ สำหรับโหมดยากของ challenge ของคุกกี้กลิ่นขี้ผึ้งนะครับ โอเค ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ